คุณผู้ชมคะมีสมบัติป่าสักที่ชาวบ้านร่วมกันหวงแหนมานานไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีค่ะที่อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่แต่ขณะนี้มีข้อร้องเรียนว่าอย่างน้อยสองแปลงอาจจะถูกนำไปออกเอกสารสิทธิ์ด้วยกระบวนการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและขณะนี้ผู้คนในชุมชนก็กำลังเกรงว่าจะนำไปสู่การรุกป่าสักแม่สะเมิง ติดตามรายงานจากคุณภูมิพัฒน์บุญเลี้ยงค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ศาลพระภูมิ
นะโมตัสสะ
ถูกตั้งขึ้นอย่างเรียบง่ายบริเวณตาน้ำกลางผืนป่า มีผู้อาวุโสของหมู่บ้านเป็นผู้ประกอบพิธีกรรม
โตธัมมัสสวนกาโล
ชุมชนดงช้างแก้วตำบลสะเมิงใต้อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ให้ความสำคัญกับป่าแห่งนี้เพราะถือเป็นต้นน้ำสะเมิงซึ่งเป็นหนึ่งในสาขาของแม่น้ำปิง ห่างจากต้นน้ำไม่ไกลเป็นป่าชุมชน ชาวบ้านอำเภอสะเมิงปลูกเป็นป่าสักกว่าหนึ่งร้อยไร่ แต่วันนี้มีนายทุนอ้างสิทธิ์ว่ามีนสสามกถึงสองแปลง การแสดงสิทธิ์ในป่าชุมชนแบ่งออกเป็นสองแปลงแปลงแรกมีเนื้อที่กว่าสองไร่และแปลงที่สองครอบคลุมพื้นที่กว่าสิบเอ็ดไร่ซึ่งส่วนราชการหลายฝ่ายเคยลงความเห็นว่าเป็นการออกเอกสารสิทธิ์นสสามกทับที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าสะเมิง
มีอยู่วันหนึ่งเขาก็ไปตรวจสวนป่าตรงนี้นะครับแต่แล้วก็ไปเจอ บุคคลหรือว่านายทุนที่เขาว่าเขามีกรรมสิทธิ์ในที่ตรงนี้นะครับ กำลังมาถางป่าอยู่ คณะกรรมการหมู่บ้านก็เลยถามเขาว่าเออมาทำอะไรกัน นะครับเขาก็บอกว่าเออเขาจะมาปรับปรุงที่ของเขา
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติได้รับทุนกล้าไม้จากสโมสรโรตารี่และส่งต่อให้ชาวบ้านเป็นผู้ดูแล แต่หลังจากนั้นอีกสี่ปีชาวบ้านได้ข้อมูลว่ามีการออกเอกสารสิทธิ์หนึ่งแปลงจำนวนกว่าสองไร่ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตัวแทนชาวบ้านได้ร้องเรียนไปยังสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินหลังจากรับเรื่องและผ่านกระบวนการพิสูจน์แล้วประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเสนอให้อธิบดีกรมที่ดินพิจารณาเพิกถอนหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในแปลงของนางสาวสิริทัศน์ สศิรักษ์มานากุล
หลังจากที่ตรวจสอบอะไรเสร็จเรียบร้อยเนาะ ทางป่าไม้เนี่ยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจับพิกัด ตรงสวนป่าเนี่ย ว่าพิกัดเนี่ยมันมัน ตรงไหน อย่างไร อยู่นอกหรือเขตป่า แต่แล้ว เจ้าที่ป่าไม้ที่มาตรวจสอบเนี่ย ก็ยืนยันไปทางผู้ตรวจการแผ่นดินไอ้แปลงแรกนี่นะ ของนางสุริทัศน์เนี่ย ว่าเออ มันอยู่ในเขตป่า
คือคือเราก็ต้องกระตุ้นนะนะว่าว่าขณะนี้เนี่ยมันเป็นคือทรัพยากรของชาติ และมันต้องการความกระจ่างผมคิดว่าทุกภาคส่วนเนี่ยอย่างเช่นประชาชนเองก็คงไม่อยากจะไปได้ของใครถ้าเกิดสมมติว่าเขามีสิทธิ์ก็ต้องว่าไปตามนั้นแต่ข้อสำคัญคือหน่วยหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยคงจะต้องเร่งรัดดำเนินการให้ให้มีการเอ่อ อะไรพิสูจน์ข้อเท็จจริงตรงนี้ให้กระจ่างชัดถ้าเกิดเห็นว่าเป็นที่ที่ อยู่ในเขตป่าสงวนก็ต้องเพิกถอนนะครับทางฝ่ายผู้เสียหายก็อาจจะไปฟ้องศาลหรือจะไปอะไรต่างๆก็จะได้ดำเนินคดีไป
ต้นเดือนกันยายนตัวแทนชาวบ้านดงช้างแก้วเข้าร้องเรียนต่อผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม จังหวัดเชียงใหม่ให้ช่วยหาข้อสรุปว่าพวกเขาจะได้พื้นที่ป่าต้นน้ำกลับคืนสู่ชุมชนหรือไม่
เรามีกระบวนการตั้งคณะกรรมการจังหวัดก็มีการพิสูจน์กันไหมทางหนึ่งก็บอกว่าโอ้ดูนี่ในเขตป่าสงวนอีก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 ไม่กี่ปีก็ตรงนี้อยู่นอกเขตป่าเงี้ยมันก็เลยยังถามว่าคนภายนอกสับสนไหมสับสนแต่ว่าเราดูแล้วยังไงก็อยู่ในเขตป่าสงวนครับ
สี่กันยายนตัวแทนจากมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม จังหวัดเชียงใหม่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางเข้าพื้นที่เพื่อหารือร่วมกันโดยมีปลัดเชียงใหม่เป็นหัวหน้าคณะทำงานแก้ไขปัญหาการบุกรุกป่าจนได้มติเบื้องต้นคือให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรังวัดพื้นที่ป่าทั้งหมดเพื่อนำข้อมูลมายืนยันว่าป่าชุมชนอยู่ในพิกัดไหนของพื้นที่ที่มีนสสามก ภูมิพัฒน์บุญเลี้ยงไทยพีบีเอสรายงาน